Stand by for Titanfall.
Setting ของ Titanfall นะครับก็คือมนุษย์เนี่ยตั้งรกรากบนดาวอื่นๆที่ไกลออกไปแล้ว และที่ชายขอบของอารยธรรมอวกาศถูกเรียกว่า The Frontier โดยบริเวณดาวที่คนส่วนมากอยู่กัน อย่างเช่นโลก ถูกเรียกว่า The Core โดยมีบริษัท IMC หรือเอาง่ายๆก็คือบริษัทขุดเหมืองแร่อวกาศ หรือเอาง่ายกว่านั้นอีกก็คือเป็นบริษัทใหญ่ยักษ์ที่เป็นตัวร้ายนั่นเอง ได้ไปตั้งอาณานิคมอยู่ใน The Frontier แต่ไม่นานนักด้วยเหตุผลหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เกมก็ไม่ได้บอกเหมือนกัน IMC ก็ถอนตัวกลับไปที่ The Core นะครับ และทิ้งให้ชาวอาณานิคมใน The Frontier เนี่ยต้องดูแลตัวเองเอาชีวิตรอดกันเป็นเวลาหลายสิบปี โดยไม่มีความช่วยเหลืออะไรจาก The Core เลย และจู่ๆ IMC ก็จะกลับมาเคลม Frontier ครับ แล้วก็ทรัพยากรต่างๆเป็นของตัวเอง แต่ชาวอาณานิคมก็แบบ เออเหี้ยอะไรวะ ไม่ แล้วก็ตั้งกองทหารขึ้นเพื่อต่อสู้กับด้วยเทคนิคกองโจรนะครับ เรียกว่ากลุ่ม Militia จนกลายเป็นสงครามที่ใช้หุ่นยนต์สู้กัน เรียกว่า Titan War แต่ด้วยความที่ IMC พร้อมกว่า ก็เลยชนะ แล้วก็ไล่บี้กลุ่มกบฏนี้เป็นเวลา 15 ปีนะครับ จนเกือบจะหมดไป และนี่คือจุดที่เรื่องของเราเริ่มต้นขึ้นครับ บทที่ 1 Militia กำลังถูกไล่ล่าโดยพลเรือโทของ IMC ที่ชื่อว่ามาคัส เกรฟ แต่ด้วยความที่หนีมานานมากทรัพยากรและน้ำมันก็เลยใกล้หมด แล้วก็เลยจำเป็นจะต้องลงจอดกันที่ดาวขุดเจาะแก๊สของ IMC เพื่อปล้นสะดม แล้วก็รอดไปได้ แต่ IMC เนี่ยก็สแกนหาสัญญาณชีพในดาวใกล้เคียง แล้วก็พบว่าในดาวที่ไม่นึกว่าจะมีใครอยู่เนี่ยดันมีอาณานิคมลับอยู่ที่ถูกก่อตั้งโดยเจมส์แม็กอเลนอดีตทหารและคู่หูของมาคัส ที่ก่อกบฏยึดยานรบของมาคัสไปเพราะทนความทุเรศของ IMC ไม่ไหวนะครับ ซึ่งปรากฏว่าไอยานรบที่หายไปเนี่ยก็มาเป็นซากยานอยู่บนดาวอาณานิคมลับนี้ด้วย แล้วชาวอาณานิคมบางคนก็คืออดีตลูกเรือของยานนี้ IMC ก็เลยถือโอกาสปล่อย combat drone ที่เพิ่งสร้างเสร็จลงไปฆ่าล้างบางชาวอาณานิคม เป็นการทดสอบอาวุธไปในตัว ส่วน Militia เนี่ยก็ได้รับสัญญาณ SOS จากดาวอาณานิคมนี้ก็เลยลงไปช่วยสู้นะครับ Militia ติดต่อเจมส์ไปนะครับ และเจมส์บอกว่าจะช่วยได้ ถ้า Militia ช่วยอพยพผู้รอดชีวิตบนดาวนี้ ซึ่งหลังจากช่วยเสร็จเจมส์ก็ได้มอบแผนผังของสถานีเชื้อเพลิงหลักของ IMC ให้ Militia ซึ่งอยู่บนดาวที่ชื่อว่าดิมิเตอร์และถ้าถูกทำลายเนี่ยก็จะทำให้ IMC ที่อยู่ใน Frontier เนี่ยไม่สามารถได้รับกำลังเสริมจาก IMC ใน The Core ได้เป็นเวลาหลายปีและก็ติดอยู่ที่นี่ด้วย บทที่ 2 แต่การจะทำลายสถานีเติมน้ำมันได้เนี่ยจะต้องทำลายฐานทัพอากาศที่ปกป้องมันอยู่ก่อน และจะทำลายฐานทัพอากาศได้ ก็ต้องทำลายเสากระจายสัญญาณที่คอยกันสัตว์ท้องถิ่นที่โคตรดุออกไปจากฐานทัพนั้นก่อน เพื่อให้ IMC เสียเปรียบ เพื่อที่จะทำลายเสากระจายสัญญาณ Militia ติดต่ออดีต Titan Pilot ของ IMC ที่ตอนนี้ซ่อนตัวอยู่และกลายเป็นขี้เมาไปแล้วเนี่ย ที่ชื่อว่าโรเบิร์ตบัคเกอร์ ออกเสียงว่าทูเบ้ทูเบ้แล้วกันทูเบ้ เขาสัญญาว่าจะช่วยถ้า Militia ทำลายเรือธงของ IMC ที่ชื่อว่า IMS Sentinel ได้ Militia ก็เลยจัดการระเบิดยานนั้นให้เรียบร้อย โดยแฮกและใช้ดาวเทียมของ IMC เองทิ้งระเบิดใส่จากวงโคจร กลุ่ม Militia เตรียมรบที่รอบๆดิมิเตอร์ ระหว่างรอทำลายฐานทัพอากาศ ซาร่า บิกส์ ซึ่งเป็น commander ของ Militia เนี่ยลอบเข้าไปเพื่อทำลายเสากระจายสัญญาณ ขณะที่ทหาร Militia คอยล่อความสนใจอยู่ที่นอกเขต และเธอทำสำเร็จแต่ถูกยิงที่แขนโดยคูเบนบริสกซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่ม freelance pilot ที่ชื่อว่า Apex Predator และทำงานให้มาคัส อันนี้ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าซาร่ากับบริสเนี่ยจะโผล่มาใน Titanfall 2 ด้วยเป็นทีมตัวเอกกับตัวร้ายนั่นแหละ บทที่ 3 หลังจากเสากระจายสัญญาณล้มลง ฐานทัพอากาศก็ถูกทำลายตามอย่างง่ายดาย Militia ผลักดันการต่อสู้ไปสู่การต่อสู้แห่งดิมิเตอร์ แต่แก่นของสถานีเชื้อเพลิงนั้นไม่ยอมระเบิดง่ายๆ เจมส์แม็กอาเลนที่ตอนนี้อยู่ฝั่งเดียวกับ Militia แล้ว เลยตัดสินใจเข้าไปข้างในแล้วก็สละชีพตัวเองเพื่อระเบิดดิมิเตอร์ด้วยตัวเอง และทำให้กองกำลัง IMC ที่เหลืออยู่ใน The Frontier เนี่ยติดอยู่ที่นี่โดยไม่มีกำหนด ไม่กี่เดือนหลังจากการต่อสู้แห่งดิมิเตอร์ และเพราะการเสียสละของคู่หูเก่าอย่างเจมส์ มาคัส เกรฟ และทหารมนุษย์อีกจำนวนมากก็ตาสว่าง และก็แปรพักตร์ไปอยู่กับ Militia ทำให้ AI ของ IMC ที่ชื่อว่า Spyglass ขึ้นมาเป็นนายพลของ IMC แทน และใช้กองกำลังทหารโดรนเป็นหลัก เรียกว่า Remnant Fleet และนี่คือจุดที่เราจะจบไว้สำหรับ Titanfall ภาคแรกนะครับ IMC ยังควบคุมดาวส่วนใหญ่ใน Frontier แต่ต้องเป็นฝ่ายป้องกันแทน เพราะไม่มีวี่แววว่าจะมีความช่วยเหลือใดๆจาก The Core และไม่สามารถไปจากที่นี่ได้ ส่วน Militia ก็เริ่มโต้กลับ และเป็นรูปเป็นร่างกองทหารอย่างเป็นทางการมากขึ้นเรื่อยๆ และนี่คือจุดเริ่มต้นของ Titanfall 2 ขอบคุณที่รับชมครับผม เออ อีกอย่างหนึ่งก่อนจบคลิปก็คือในเกมภาคแรกเนี่ยมันเป็น multiplayer only ซึ่งเวลาที่เราจะเรียกไททันลงมาเนี่ย เพื่อที่จะสู้กับศัตรูใช่ไหม มันก็จะบอกว่า stand by for Titanfall อะไรเงี้ย
Stand by for Titanfall.
ซึ่งมันจะพูดบ่อยมาก แล้วจะเป็นคำที่เราได้ยินบ่อย เพราะเราจะเรียกไททันตลอดนะครับ เวลาที่เราเรียกได้เมื่อไหร่เราก็จะเรียกอะไรเงี้ย ซึ่งผมชอบมากเพราะว่าเกมภาค2เนี่ยแม่งกักเอาไว้จนถึง moment ที่เท่ที่สุดที่จะให้เราได้ยินคำนี้นะครับว่า stand by for Titanfall เนี่ย โอ้โหแม่งเป็นอะไรที่สุดยอดมาก โอเค ผมบ่นจบแล้ว แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย